สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าใครให้เป็นใต้คอมเมนต์เลยค่ะทุกคนค่ะมาค่ะ นะคะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อว่าผลบุญเก่าจะส่งผลให้คุณได้รับอะไรคุณสามารถเบิกบุญเก่ามาใช้ได้ไหมคาถาเบิกบุญเก่าเดี๋ยวเราจะให้ตามนี้นะคะคุณสามารถเบิกได้เลยตั้งแต่เราจะเปิดคลิปนี้ให้คุณท่องตามคาถานี้แล้วผลบุญจะส่งมาถึงที่ไพ่ว่าไพ่ของคุณนะคะจะตอบรับสิ่งที่คุณขอหรือไม่นั่นเองนะคะมาค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะขออนุญาตค่ะนะคะขอให้เปิดไพ่นะคะมาช่วยเปิดไพ่ก็บอกว่าคุณพูดตามแม่หมอนะคะ ขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ ขอนะคะ ขอบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยทำมานะคะจงไปถึงแก่ข้าพเจ้าชื่อของคุณนะคะนึกในใจนะคะ ขอบุญจงมาหาข้าขอข้าจงไปหาบุญนะคะบุญข้าสูงสุดณสถานที่ใดขอบุญจงมารับข้าขอข้าจงไปถึงบุญขอข้าจงไปหาบุญด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะนี่คือผลบุญจะมาหาคุณและคุณจะต้องไปหาบุญนะคะแล้วบุญของคุณอยู่ตรงไหนให้มาสถิตที่ไพ่ตรงนี้นะคะถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แสดงว่าบุญของคุณมาถึงคลิปแล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะระลึกถึงบุญของคุณนะคะเป็นการเบิกบุญเก่ามาใช้นั่นเองนะคะบุญของคุณอยู่ที่ไหนจงมาสถิตที่ไพ่แห่งนี้นะคะแล้วก็คุณนะคะบุญของคุณไปหาคุณและคุณก็ดึงบุญนะคะมาหาคุณด้วยนั่นเองนะคะขออนุญาตนะคะและตอนนี้บุญของคุณมาถึงหรือยังคะบุญของคุณมาถึงหรือยังมาใกล้ตัวคุณหรือยังหรือว่าคุณจะต้องเจออุปสรรคปัญหาอะไรอีกไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบุญของคุณเชื่อมสัมพันธ์กับคุณนี่คือนะคะเตรียมตัวรับโอกาสใหม่ๆนี่คือบุญของคุณมาถึงบุญของคุณมาถึงแล้วค่ะนี่คือแปดไม้เท้าแปดไม้เท้าการเงินและการงานตำแหน่งหน้าที่การงานคุณจะได้งานใหม่ไม่ใช่งานใหม่นะคะเป็นงานที่มีการขยับขยายสาขาบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบุญของคุณมาถึงแล้วนั่นเองค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะนี่คือ King ถือนะคะ King of Swords นะคะราชา นะคะ ราชาถือดาบนั่นเองนะคะ ความมั่นคงอำนาจวาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้ว ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แสดงว่านะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสขยับขยายงานของคุณบุญของคุณมาถึง The Angel มาถึงแล้วค่ะ นี่คือมีคนมาฉุดรั้งนะคะชะตาชีวิตของคุณกำลังได้เปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ และในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ บุญสถานการณ์ของคุณปัจจุบันนี้นะคะ บุญของคุณณสถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคะนะคะ ขอให้ออกมาจากไพ่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าเป็นผู้หญิงสถานการณ์บุญของปัจจุบันของคุณนี้ คุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆทางด้านนะคะ ธุรกิจการงานของคุณถ้าคุณนะคะทำงานราชการนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนและเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ โอกาสก้าวหน้า ความสวยความออร่านะคะ ความเชี่ยวชาญเป็นผู้ชำนาญวิชาการเก่งงานเก่งเงินเก่งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณก็ทำตัวสบายๆ คุณไม่ได้เคร่งเครียดกับงาน เพราะงานทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังลงตัวนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ โอกาสใหม่ๆของคุณมาถึงแล้ว ตำแหน่งงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ของคุณนั่นเองนะคะ คุณกำลังจะได้เฉิดฉายในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณโหยหา นี่คือบุญของคุณกำลังส่งถึงคุณว่าภายในปี 68 อีกไม่นานนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะ ธุรกิจการงานของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ โอกาสคุณจะเป็นคนที่มีความนะคะ เที่ยงตรง มีความเที่ยงทาง เที่ยงธรรม และคุณก็จะข้อเสียของคุณผู้ชายราชาถือดาบนะคะ เป็นคนที่พูดตรงนะคะ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นด้วยความที่ตรงๆนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความเด็ดเดี่ยวของคุณอำนาจอยู่ในมือคุณแล้วจงใช้อำนาจให้เป็นประโยชน์นะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ นี่คือภพตนุของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนั่นเองนะคะ ก้าวไปข้างหน้าสิคะ ความโดดเด่นความทะเยอทะยานของคุณนี่คือ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ ความมุมานะ ความอุตสาหะ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เห็นไหมคะ เหมือนนักรบแม่ทัพจะก้าวไปข้างหน้า ก้าวหนึ่งเสมอ 10 ก้าวก่อนเสมอก่อนที่นะคะ คนข้างหลังลูกน้องเขาจะก้าวนะคะ เขาจะให้แม่ทัพทะยานไปข้างหน้า แม่ทัพเป็นคนที่ ตัดสินใจปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวคุณก็เหมือนอัศวิน ถือดาบนี้แหละค่ะ การทะยานไปข้างหน้า ไม่มีอุปสรรคอะไรที่จะมาขวางคุณได้ เพราะคุณมีความกล้าความเก่งอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ เหมือนอัศวินถือดาบ มีความทะเยอทะยาน มีความมุทะลุนะคะ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรค คุณไม่เคยกลัวอุปสรรคอยู่ข้างหน้าคุณก็ไม่กลัวนะคะ นี่คือแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ เหมือนแม่ทัพนะคะ เหมือนแม่ทัพใครคะ เหมือนโจโฉนั่นเองนะคะ หรือกวนอูก็แล้วแต่นะคะ แล้วคุณอยากจะให้เป็นใครนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่นะคะ ในภพปัจจุบันนี้นะคะ บุญกุศลของคุณกำลังจะมาส่งหนุนนำให้คุณได้เจออะไรคะ ต่อค่ะ The Tower นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลงค่ะ The Tower ในวาสนาของคุณนะคะ บางคนกำลังจะมีการเลิกลาการหย่าร้าง หรือว่ามีการทะเลาะวิวาทนะคะ การมีปากเสียงไม่ใช่คำว่าทะเลาะวิวาทสิ การมีปากเสียงนะคะ กับใครบางคนอ่ะ คุณก็รู้ดี และมันกำลังจะจบลง บางคนได้จบลงแล้วค่ะนะคะ จบลงแล้ว และโอกาสใหม่ๆของคุณกำลังจะเกิดขึ้นใหม่ ให้รู้ว่านะคะ เมื่อมีการนะคะ การเจอปัญหาการแตกสลาย การล้มละลาย หรือว่าได้ออกจากงานกระทันหันนะคะ คุณก็จะได้เลื่อนบางคนนะคะ ไม่ได้ออกจากงานนะคะ แต่คุณจะได้การปรับปรุงนะคะ เลื่อนขั้นย้ายสาขา ย้ายงานไปที่อีกที่หนึ่ง หรือคุณจะได้รับตำแหน่งงานใหม่ๆ อีกสถานที่หนึ่ง นั่นเองนะคะ บางคนนะ ถ้าเป็นราชการเนี่ย คุณอาจจะนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและไม่ได้อยู่ในตรงนั้นแล้ว อาจจะไปอยู่ในสถานที่แห่งใหม่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครประกอบธุรกิจนะคะ การงานการเงินของคุณนับจากนี้ มันกำลังจะจบลงนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันกำลังจะคลี่คลายนั่นเองนะคะ The Tower หมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไงว่าถ้าคุณรู้จักปล่อยฟูนะคะ อิสระนี่คือ Knight of Pentacles การเงินของคุณ การเงินที่เมื่อมีการจบการเลิกจ้างหรือการมีปัญหาอะไรนะคะ คุณจะได้รับเงินนั้นถ้าคุณทำงานบริษัทธุรกิจของคุณมีปัญหา แต่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มากๆ ใหญ่เป็น 10 20 ล้าน 30 ล้าน นู่นแหละค่ะ นี่คุณจะได้ค่าชดเชย ถ้าคุณธุรกิจคุณล้มละลาย แต่ถ้าธุรกิจคุณไม่ได้ล้มละลาย คุณจะถูกนะคะ ถ้าเป็นราชการนะ คุณจะถูกย้ายงานนะคะ ถูกย้ายงานแล้วการเงินของคุณมันจะมีความสุขนะคะ มันคือการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณผลบุญนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ทำงานแบบนี้นะคะ ผลบุญของคุณวาสนาของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับเงินก้อนโตเงินก้อนนี้เงินได้จากอะไรคะ ค่าคอมมิชชั่นค่าต่างๆที่มันได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นั่นเอง แต่ถ้าใครอยู่บ้านเฉยๆ มันอาจจะมีโชคลาภหรือว่าลูกหลานของคุณนะคะ อาจจะนำโชคลาภที่คุณเป็นลาภก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ ยังไงก็ได้โชคลาภได้เงินก้อนโตค่ะนะคะ ยังไงก็ได้เงินก้อนโตนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เราบอกเลยนะคะการเงินของคุณนี่คือการเริ่มต้นใหม่ๆเริ่มต้นด้วยความสามารถของคุณเองถ้าคุณเจอว่าเอ้ยคุณได้ออกจากงานหรือว่าธุรกิจคุณมีปัญหาคุณก็มีเงินก้อนหนึ่งแล้วคุณมาสร้างผลงานชิ้นงานของคุณเอง8เหรียญนะคะคุณรักในงานที่ทำสิ่งที่ทำจะก่อเกิดเงินของคุณ8เหรียญไม่มีทางจน8เหรียญยังไงก็ไม่มี ทางจนไม่มีความว่าขาดแคลนไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแต่ความว่ารวยและรวยรวยขึ้นรวยขึ้นรวยเพราะอะไรคะรวยเพราะความสามารถรวยเพราะนะคะมันสมองของคุณรวยเพราะความเก่งนะคะความเก่งความรู้ความเป็นวิชาการของคุณแล้วคุณพัฒนาทักษะของคุณไม่เคยหยุดนิ่งนั่นเองนะคะไม่มีพจนานุกรมคำว่าจนใน8เหรียญนั่นเองเพราะการงานของคุณนะคะคุณมีทักษะที่หลากหลายใครก็ลอกเลียนแบบไม่ได้นั่นเองแล้วคุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวตนของคุณให้เข้ากับยุคสมัยที่เป็นอยู่นั่นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะได้รับนะคะในเดือนมีนาคมนี้หรือขึ้นจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่ขึ้นพลังงานของคุณขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคุณที่จะได้เจอคลิปนี้แล้วคุณจะได้ตั้งตัวได้ว่าเฮ้ยถ้ามันเจอ The Tower คุณจะปรับเปลี่ยนยังไงให้รู้เลยไว้เลยว่า The Tower มาเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณได้เป็นชีวิตที่แท้จริงของคุณนั่นเองค่ะนะคะแล้วไงต่อคะนะคะสิ่งที่ ผลบุญของคุณนะคะแล้วเบิกบุญเนี่ยเบิกไม่ได้บ่อยนะคะทุกคนเราบอกก่อนนะคะการเบิกบุญเบิกไม่ได้บ่อยนะคะเบิกได้เดือนละครั้งหรือว่านานๆที่มีความอ่อมความยมเพราะว่ามันขึ้น The Tower ที่จริงเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า The Tower จะขึ้นหรือเปล่าแสดงว่ามันถึงเวลาที่บุญของคุณจะส่งให้คุณได้รับนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน Temperance คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ Temperance แน่นอนคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชีวิตครั้งใหม่ครั้งสำคัญย้ายที่ทำงานนะคะย้ายที่ทำงานย้ายบ้านนะคะถ้าคุณไม่อยากย้ายบ้านนะคะก็คือเปลี่ยนที่นอนที่หลับที่นอนของคุณแต่ที่แน่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยายสาขางานของคุณ 1,000,000%ค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ Temperance นั่นเองจิ๊กซอว์ตัวใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้วนี่คือนิมิตหมายอันดีบุญกุศลของคุณผลบุญมาถึงคุณคุณไปหาบุญและบุญก็ต้องมาหาคุณต่างคนต่างเชื่อมต่อเห็นไหมคะโอ้ ไพ่โคตรดีเลยผลบุญมาถึงคุณคุณก็ไปหาบุญเห็นไหมคะสิ่งที่เราให้ท่องเวลาที่จริงความลับเนี้ยเราไม่อยากเปิดเผยนะคะเพราะว่าเป็นความลับของนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าคุณอยากเบิกบุญให้เบิกบุญแบบนี้แล้วคุณจะได้บุญนั้นมาถึงคุณนั่นเองนะคะนี่คือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะบอกว่าเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงจังหวะชีวิตเราก็จะบอกทริคต่างๆให้กับทุกคน นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือจิ๊กซอว์บุญมาหาคุณ คุณไปถึงบุญแล้ว นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งนับจากนี้ชีวิตคุณนะคะ ชีวิตคุณทางเรื่องการงาน นะคะ แล้วเมื่อบุญมาหาคุณนะคะ แล้วคุณก็ไปหาบุญให้คุณรู้จักรอคิดทบทวนนะคะ รอสี่ดาบ สี่ดาบไม่ใช่ไพ่หลาย สี่ดาบหมายถึงว่าสิ่งที่คุณรอหรือว่าจะเกิดจังหวะให้พักให้รอคิดทบทวนนะคะ เมื่อคุณเกิดปัญหาทะเลาะวิวาท หรือว่าไม่ใช่ทะเลาะวิวาทดิมีวาทะกันนะคะ มีปากเสียงกันนั่นแหละค่ะ ให้คุณคิดทบทวน แล้วบุญกุศลจะนำพาให้คุณไปเจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณและคู่ควรกับคุณนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกนะคะ การรอแบบมีความสุข ทุกคน Oh my god นะคะ ทุกคนอ่ะอยากออกมาก็ออกมาค่ะ ช่วงนี้แม่หมอสับไพ่แล้วนะ นี่คือ The Sun ค่ะ รอให้เป็นเย็นให้พอ แล้ว The Tower กลายเป็น The Sun แสงสว่างแห่งวันใหม่ แสงสว่างโอกาสใหม่ๆ เมื่อ The Tower จบแสงสว่างพระอาทิตย์แห่งวันใหม่ก็เกิดขึ้นกับคุณเสมอ แล้วคือ The Empress ถ้าคุณเป็นผู้หญิงรวยเหลือๆรวยฉ่ำๆนะคะ คุณพร้อมบางคนจะได้แต่งงานโดยกระทันหันนั่นเองนะคะ และบางคนจะมีโชคสองชั้นก็คือนะคะ การเงินพุ่งแล้วคุณก็จะมี baby ไม่มี baby คุณก็เตรียมตัวเป็นเจ้าสาว และคุณจะได้เดินทาง นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้เดินทางไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของคุณนะคะ คุณจะได้เดินทางไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณโหยหา มันเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงความสำเร็จอยู่ข้างหน้าของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกนั่นเองนะคะ The Sun นะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้ว โอกาสใหม่ๆนะคะ นี่คือ The Empress และ The และนะคะThe Chariot นะคะ เป้าหมายที่คุณวางไว้จะประสบความสำเร็จ แค่คุณรู้จักรอจังหวะชีวิต ทบทวนนะคะ ทบทวนข้อผิดพลาด สมมุติว่าเอกสารเขาให้ทบทวน คุณก็ทบทวนนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ผลบุญมาหาคุณ คุณก็ต้องเข้าใจบุญด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนมีบุญเป็นของตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าบุญจะให้คุณเบิกมาใช้เมื่อไหร่นั่นเอง แล้วคุณก็ต้องเติมบุญด้วยนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เป้าหมายรออยู่ข้างหน้า และนี่คืออะไรคะ นี่คือ10เหรียญนะคะ นี่คือ10เหรียญค่ะ ทุกคนค่ะ 10เหรียญคือโอกาสใหม่ๆ โอกาสสำหรับเงินทองที่จะเข้ามา คุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตลอดจนสิ้นอายุขัยคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เงินที่ได้มาเป็นเงินกงสี เงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ครอบครัวคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วจะมีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามาเหมือนคุณเป็นคนสร้างธุรกิจ เป็นผู้ก่อตั้งลำดับแรกของตระกูลแบบนี้ค่ะนะคะ เมื่อคุณสร้างแล้วนะคะ ต่อยอดไปต่อยอดไปลูกหลานของคุณก็ได้เก็บเกี่ยวเห็นผลกำไรนั้น นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่ง10 นะคะ Ten of Pentacles 10 เหรียญมาหาคุณแล้วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ความร่ำรวยนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับนะคะฐานบุญของคุณนะคะ 10 เหรียญของคนไม่เท่ากัน บางคน 10 เหรียญเป็นหมื่นล้าน บางคน 10 เหรียญเป็นพันล้าน บางคน 10 เหรียญเป็นแสนเป็นหมื่นก็แล้วแต่ฐานบุญของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับฐานบุญของใครของมัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเชื่อได้นะคะ แล้วอย่างงมงาย แล้วก็เอากลับไปคิดไปทบทวนนะคะ ไพ่คือ guideline เท่านั้นต่อค่ะ ทุกคน คุณจะได้มีเงิน คุณจะได้เห็นช่องทางใหม่ๆ นี่คือ Page of Pentacles คุณเป็นคนที่หาเงินตั้งแต่เด็ก แล้วจะมีคนมาชี้ช่องทางให้กับคุณ คุณจะได้รับตำแหน่งใหม่ โอกาสใหม่ทางด้านการเงิน เงินจะหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทาง Page of นะคะ Page of Pentacles นะคะ เรื่องการเงิน เรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายได้ เหมือนที่นะคะ เหมือน นะคะ เหมือนแม่นก แม่นกหรือแม่อะไรคะ เนี่ยค่ะ นกหรืออีกา คาบเงินมาใส่ปากคุณ คาบเงินมาใส่ปากคุณโดยอัตโนมัตินั่นเอง นี่คือเขาเรียกว่าความสุขแบบเหลือๆ ความสุขแบบเหลือล้น คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองนะคะ และนะคะ ความสามารถของคุณมีทักษะที่หลากหลาย นำความสามารถของคุณเกิดขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณได้เงินเข้ามาแบบง่ายดายมากค่ะ ช่วงนี้นะคะ บุญกุศลที่คุณเปิดนะครั้งนี้ คุณจะได้รับแน่นอน เราบอกแล้วนะ ก่อนที่คุณจะมาดูไพ่ให้พูดตามเรานะคะ แล้วคุณจะได้ไพ่นี้เป็นของคุณเอง แม่หมอพูดตามหลังได้ไหมคะ พูดได้ค่ะนะคะ แล้วอย่าพูดบ่อยนะคะ พูดแค่เดือนนี้ เดือนหน้าค่อยเปิดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 The Magician คุณเป็นผู้วิเศษ คุณรู้ไหม คุณเป็นผู้วิเศษที่สามารถดึงดูด คุณเป็นแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กแห่งความดึงดูด คุณเป็นลูกรักจักรวาล คุณเป็นลูกรักแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นลูกรักแห่งองค์เทพ คุณพัฒนา คุณเป็นคนที่ชอบทดลอง เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้ว นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณลงมือทำทดลองบางสิ่งบางอย่าง ลงมือทำแล้ว แล้วคุณมีความสุขกับมัน สิ่งที่มันจะมาหาคุณคือเงินตาแล้วความสุขในชีวิต ความสุขในครอบครัวของคุณ The Magician นะคะ เป็นเหมือนพลังดึงดูดให้คุณต้องทำสิ่งนี้ สิ่งที่คู่ควรกับคุณนั่นเองนะคะ คุณเป็นนักทดลอง เป็นทำอะไรก็คุณก็ทำเลยค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณมีความมั่นใจอยู่แล้วค่ะ แสงสว่างแห่งวันใหม่ The Sun เกิดขึ้นกับคุณแล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน คุณมาถูกทางแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Six of Cups ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ถ้าคุณมีครอบครัว ครอบครัวคุณจะมีการ support คุณนะคะ นี่คือความสุขครั้งใหม่ รัก return ถ้าเป็นความรักรักจะ return แต่ว่าเป็นธุรกิจของคุณ ธุรกิจของคุณมีแต่ความก้าวหน้านะคะ ลูกน้องของคุณก็พร้อมจะ support แล้วก็ลูกหนี้ จะเกิดรักต่างวัยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้ ลูกหนี้ที่ไม่เคยเอาเงินมาให้ นับจากนี้นะคะ The Tower มันจบถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วนี่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นความรักคู่ครองของคุณ บางคนจะมี baby บางคนจะได้แต่งงานเจอคู่นะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัย อาจจะเป็นรักเก่าที่ return เมื่อกลับมา return สิ่งดีๆก็จะกลับเกิดขึ้นมา แล้วแต่คุณจะเลือกว่าเลือกรักใหม่หรือเลือกรักเก่านั่นเองนะคะ แล้วความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความสุขที่คุณเคยโหยหามานาน นี่คือผลบุญ บุญมาถึงคุณ คุณก็ต้องเดินไปหาบุญด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการเปิดบุญของคุณอย่างแท้จริงนั่นเองต่อค่ะ สามดาบนะคะ สามดาบคือระวังเรื่องรักสามเศร้านะคะ เรื่องรักสามเศร้าปัญหาที่คิดไม่ตกเป็นกังวลนะคะ ที่คุณเจอมา ถ้ารักจะ return ให้นึกถึงนะคะ เพราะมันขึ้น Six of Cups Six of Cups มันมีเรื่องเดียวคือเรื่องความรักนะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้ปวดใจ คนรักทำให้ปวดใจนะคะ ก็ไม่ต้องเอารักนี้ เอารักครั้งใหม่ หนังสือเล่มเก่ายังไงมันก็จบเดิมๆ เพราะเรารู้แล้วว่าหน้าไหนคือบทสรุปเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหยิบหนังสือเล่มใหม่มาอ่านดีกว่าไหม และนี่ถ้าใครมีรักสามเศร้า เราสามคนให้เลิกเป็นรักสามเศร้าซะ เดินออกมาจากชีวิต มันจะไม่มีบ่วงเวรบ่วงกันซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เรามีโอกาสจะเจอคนที่ใช่มากกว่านั่นเองนะคะ สามดาบคือรักสามเศร้านะคะ เป็นเรื่องความเจ็บปวด เรื่องความรักนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ถ้าใครมีความรักนะคะ ปล่อยวางให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าคนโสดนั่นเองนะคะ ถ้าลูกคุณสร้างความเจ็บปวดก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ บางท่านนะคะ ต่อค่ะ Seven of Swords Seven of Swords หมายความว่านะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณทำอะไรหลบๆซ่อนๆ เพื่อให้ได้รับชัยชนะนะคะ ถ้าเป็นการเล่นซ่อนชู้ เรารู้เลยว่าในคลิปนี้จะต้องมีคนเล่น เป็นมือที่3นะคะ คบซ้อนซ่อนเงื่อน เพราะมันขึ้นแบบนี้ นะคะ เพราะมันขึ้น3ดาบแล้วก็7ดาบ มันเป็นการคบซ้อนซ่อนเงื่อน แต่ถ้าใครไม่มีการคบซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะก็คือการงานของคุณ คุณเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดเขาเรียกว่าฉลาดแกมโกงอะค่ะ นั่นแหละค่ะ เมื่อฉลาดแกมโกง เราไม่ได้ทำท่าการฉลาดแกมโกง ไม่ได้ทำร้ายใคร นะคะ ถ้าความสามารถของคุณที่คุณนำความฉลาดของคุณมาใช้แบบเป็นประโยชน์ แต่ไม่ได้ทำร้ายใคร คุณก็ทำเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ เป็นมือที่3ให้คุณเลิกซะ ไม่งั้นคุณจะติดบ่วงกรรมบ่วงเวรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะเราเห็น3ดาบแล้วก็7ดาบขึ้นมานี่มันมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่อะทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีชีวิตก็ไม่มีอะไรค่ะ คุณแค่นำความสามารถของคุณนะคะ อย่าให้ใครรู้ศักยภาพของคุณ เพราะว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มีแต่ มิตรเทียมและก็มิจฉาชีพเท่านั้นค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน The Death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  นะคะ The Death การจบแล้วค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะคะ หรือว่าทำอะไรสบๆซ่อนๆ บางคนเพิ่งจบไปนะคะ เพิ่งจบไปความอ่อมความยมจบไปแล้วนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขากอดลูกเขาอยู่ กอดลูกเขาอยู่ ลูกอยู่ข้างในเห็นไหมคะ ลูกที่เป็น กระดูกอะค่ะนะคะ เขาอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้น The Death มันจบแล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ความรักเหมือนกัน ถ้าเป็นรักสามเท่าปล่อยมันไปค่ะ ปล่อยสิ่งที่ไม่ดีไปนะคะ เพราะว่า The Death การเริ่มสิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆของคุณกำลังจะได้เริ่มขึ้น The Tower อย่าอ่อมอย่ายมนะคะ เพราะสิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณอ่อมยมนะคะ สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณไม่ได้ แม้บุญคุณจะเยอะขนาดไหน แม้คุณจะไปหาบุญ บุญจะมาหาคุณแต่มันอ่อมมันยมอยู่นะคะ บุญก็ไม่สามารถหาคุณได้ มีแต่ความทุกข์เข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ปลดล็อกนะคะ นี่คือ Knight of Swords Knight of Swords คือความเป็นกังวลนะคะ ความเป็นกังวลไปก่อนนะคะ คิดวิตกกังวลไปก่อน หรือบางคนอาจจะไม่สบาย ถ้าตอนนี้ไม่สบาย คุณจะหาย คุณจะเจอหมอที่ดี หมอที่นะคะ อยู่ดีๆ มันก็หายเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรมนะคะ เพราะ The Death นะคะ แล้วการนอนไม่หลับความเป็นวิตกกังวลของคุณก็จะหายไปสิ้น นั่นคือบ่วงเวรบ่วงกรรมของคุณได้หมดแล้วนั่นเองนะคะ หรือใครที่ไม่สบายคุณจะหายนะคะ คุณจะหายหรือคุณจะเจอหมอที่ดี อยู่ดีๆ มันก็หายนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณให้คุณเตรียมรับได้เลยนะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณและไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 จัตติกนะคะ จัตติกคุณได้รับความยุติธรรมเสมอนะคะโรคต่างๆที่คุณเจอหรือว่าโรคเวรโรคกรรมหรือว่า ลักซ้อนซ่อนเงื่อนอุปสรรคปัญหานะคะต่างๆ บางคนไม่ได้เจออุปสรรคปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคนธุรกิจการงานเนี่ยคุณเจอตั้งแต่แรกแล้ว แต่มันจะมาเจอเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักนั่นแหละค่ะ แล้วมันกำลังจะจบลง ส่วนคนที่มีอาการเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วย คุณจะเจอหมอที่ดี หมอที่ถูกกับคุณแล้วหมอคนนี้จะรักษาคุณหาย จัดติกหรือว่ามีเรื่องคดีความ คุณก็จะชนะนะคะ คดีความที่เป็นลักซ้อนซ่อนเงื่อนหรืออะไรที่หลบๆซ่อนๆนี้แหละค่ะ เป็นอะไรที่มันเทาๆ แต่ตอนนี้คุณจะชนะนั่นเองนะคะ ธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ นี่คือจัสติกค่ะ คุณจะได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไร นี่คือ Queen of Pentacles คุณจะมีทรัพย์มีสินถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะเฉิดฉาย คุณเป็นผู้หญิงที่หาเงินโคตรเก่ง คุณเป็นไฮโซนะคะ คุณเป็นไฮโซเลยหาเงินเก่ง เป็นแม่ของลูก ทำหน้าที่ของแม่ที่ดีนะคะ ทำหน้าที่ของผู้บริหารที่ดีนะคะ คุณเป็นนักธุรกิจนะคะ เป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนลงทุนทำอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณเปิดธุรกิจใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะ นี่คือโอกาสใหม่ๆ คุณต้องเป็นนักธุรกิจเท่านั้น คุณเป็นไฮโซ คุณเป็นเซเลบนะคะ คุณจะเฉิดฉายในวงสังคม การเงินพรั่งพร้อม แสงตะวันแห่งวันใหม่ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ โอกาสความสำเร็จคุณบารมีคุณมาถึงแล้ว แต่ให้ระวังนะคะ ความที่คุณเป็นคนที่นะคะ สามีของคุณถ้าใครเป็นคนมีครอบครัวนะคะ สามีของคุณเป็นคนไม่พูดหรอก แต่ว่าเวลาพูดทีนึง เวลาอยู่กับคุณเขาจะใจดี แต่ว่าเวลาอยู่กับลูกน้องของเขาเขาจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะคะ คุณผู้ชาย เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ระวังคำพูดของคุณและอารมณ์ของคุณเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่ไพ่มาบอกและที่สำคัญ เรื่องมีลักซ่อนเงื่อนหรืออะไรนะคะ ปล่อยวางมันได้จบลงแล้วค่ะ เพราะมันขึ้น The Death ส่วนเรื่องอาการเจ็บป่วย คุณจะหายอย่างเด็ดเสร็จเด็ดขาดภายในปีนี้นะคะ คุณจะเจอหมอดีนั่นเองนะคะ และมันจะเจอเร็วมาก นี่คือผลบุญของคุณมาบอก อย่าลืมนะคะ ท่องได้ครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะ ซับไตเติลตรงตอนแรกๆนะคะ ให้เพไปดูนะคะ ทุกคน และนี่คือราชินี ราชินีถือเหรียญการเงินมั่งคั่งครอบครัวมีความสุขไม่มีความสุขได้ไงคะ The Empress ใครที่แต่งงานใครอยากมี baby แสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นของคุณแล้ว นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดอีกสำรับหนึ่ง ต่อให้ไพ่ดีขนาดไหนในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดี ก็ใช้พิจารณญาณบุญนี้เป็นบุญของคุณเมื่อคุณได้กล่าวรองรับบุญนั้นแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่ได้กล่าวก็คุณให้เพไปดูนะคะ ตั้งแต่ต้นเวลาเราให้ท่องนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ